กราบนมัสการองค์หลวงตาค่ะแล้วก็ครูบาแม่ชีแล้วก็ญาติธรรมทุกท่านนะคะ ก็กราบขอโอกาสค่ะจริงๆวันนี้ ตั้งใจมากับองค์หลวงตาค่ะไม่ได้มี การบ้านอะไรพิเศษ ก็มีแต่ความรู้สึกขอบคุณค่ะหลวงตาที่ผ่านมาที่หนูมาก็ได้ทั้งหลวงตาเมตตาแนะนำ พูดถึงว่า เวลามาปฏิบัติธรรมเนี่ยนะคนส่วนใหญ่ 90% เนี่ย เอาตัวเองมาปฏิบัติธรรม เป็นความมีตัวตนขึ้นมาแม้จะเป็นตัวตนที่ อยากทำดี อยากปฏิบัติธรรมแต่ว่ามันก็ยังมีความเป็นตัวเราอยู่ในนั้น แล้วก็ได้คำชี้แนะจากทางแม่ชีด้วยค่ะว่า จากเมื่อก่อนเราไม่เคยมีเราแล้วเราก็มีเราขึ้นมา นั่นก็เป็นตัวตนเหมือนกัน แล้วก็หนูก็ได้ทบทวนกับตัวเองว่า สติเรามันอ่อน เวลาเราเจอกิเลสหรือเจอความมีตัวตนขึ้นมา มันก็ไหลไปตามเลยค่ะจากความที่สติเรามันอ่อน ก็เลยได้เรียนรู้จากตรงนี้ค่ะหลวงตาแล้วก็ช่วงออกพรรษามาหลวงตาก็มีกิจนิมนต์อยู่เรื่อยๆแล้วหนูก็จังหวะไม่ประจวบเหมาะกันก็เลยวันนี้ก็เลยตั้งใจมากราบหลวงตาเจ้าค่ะ ค่ะ
ก็ดีแล้ว
ครับขอบพระคุณค่ะ
ก็ดีขึ้นเยอะเด้ มีตัวเรารู้สึกว่า เราชัดเจนขึ้นเราดีขึ้น เราผ่องใสขึ้นเรา ผ่องใสขึ้นอิ่มเอิบขึ้นดีขึ้น แต่ที่ดีขึ้นดีขึ้นทั้งหมดเนี่ยคือเรา รู้สึกว่าเราเป็นผู้มีตัวเราที่เป็นผู้ดีขึ้น ไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวทุกข์เพราะว่าถ้าเราอ่ะ มันมีสภาวะธรรมที่ไม่ได้อย่างใจมันจะเป็นทุกข์
บ่อยครั้งที่บางทีมันก็จะมีอีบ้าสองตัวที่มันเถียงกันอยู่ในหัวเราเนี่ยค่ะว่าอันนี้ดีอีกอีบ้าอีกตัวนึงก็จะบอกว่าเนี่ยมีตัวเราที่อยากดีอีกแล้วอย่างเนี้ยค่ะหลวงตามันก็มีมาเป็นระยะระยะเจ้าค่ะ ค่ะ
ก็นี่แหละ เห็นว่ามันมีตัวกลาง ไอ้ตัวกลางที่ตัวเลือกไอ้นั่นคือตัวอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานคืออวิชชาตัวใหญ่ เป็นตัวเลือก เป็นตัวคัดแยก ทำหน้าที่คัดแยกนี่ดีนี่ชั่ว นี่ดำนี่ขาว นี่สุขนี่ทุกข์นี่ผ่องใสนี่เศร้าหมอง แต่แท้จริงไอ้ตัวเลือกเนี่ยมันคือ ไอ้ตัวขี้โลภตัวอวิชชาตัวใหญ่มันเลือกเองแล้วมันเป็นคนแยกแยะดีชั่วสุขทุกข์บุญบาปกุศลอกุศล แล้วมันเองก็เป็นคนเลือกเอาสิ่งที่ดีไว้ แต่สิ่งที่ไม่ดีมันรังเกียจดิ้นรนผลักไสไอ้ตัวนี้ตัวแสบเลย ก็คือตัวเรานี่เนี่ยเป็นคนเลือกคัดแยกแล้วเราก็รู้ว่า อ่ะนี่ดี นี่ชั่วอาการแบบนี้ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์แบบนี้ดีชั่วสุขทุกข์บุญบาปกุศลอกุศลฝ่ายดำฝ่ายขาว สุดท้ายใครเป็นคนเลือก เราเป็นคนเลือกเป็นคนแยกแยะแล้วเราก็มีความโลภเองแล้วก็ ดีรักชั่วชังเกลียดทุกข์รักสุขเกลียดทุกข์รักสุขดีรักชั่วชัง จะเห็นว่าไอ้ตัวที่ร้ายกาจที่สุดคือตัวเราเนี่ยความคิดรู้สึกเราที่เป็นตัวกลางเนี่ย แล้วก็เห็นว่าเนี่ยพอมันปฏิบัติได้อย่างใจก็ดูดีอยู่ปฏิบัติดีอยู่ ก็ถูกต้องอยู่ผ่องใสอยู่แต่มีตัวตนของมีตัวเราผู้เสพความผ่องใสถ้าอย่างนี้มันจะดีรักชั่วชังเกลียดทุกข์รักสุขมันไม่พ้นทุกข์ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะหลวงตา คือมีตัวแอบที่เนียนมากอยู่แฝงอยู่ในนั้นเจ้าค่ะ ค่ะ
ต้องตัดตัวอีแอบทิ้งไป แล้วยิ่งตัดตัวกลางทิ้งไปไอ้ตัวเราที่ไปเสพทิ้งไป ไอ้สภาพจิตเดิมแท้มันก็ยิ่งจะฉายแสงออกมาจนกระทั่งที่สุดแสงทั้งหมดก็หายไปเหลือแต่ความไม่มีอะไรปรากฏ แต่ก่อนที่มันจะหายไปทุกอย่างมันก็ต้องฉายแสงออกมาที่สดใสสว่างไสวเหมือนดั่งพระอาทิตย์ สีก็สีเหมือนดั่งสีเหลืองทองคำ ความสว่างไสวเหมือนดั่งพระอาทิตย์ แล้วสุดท้ายก็หายแวบไป
กราบขอบพระคุณนะคะหลวงตา
ค่ะสวัสดีค่ะกราบนมัสการองค์หลวงตาแล้วก็คณะสงฆ์คณะชีอุบาสกอุบาสิกานะคะก็เป็นครั้งชื่อฝนค่ะเป็นครั้งแรกค่ะที่มาที่นี่ค่ะ ก็ จริงๆยังไม่ได้ มีการปฏิบัติหรือ การ อยู่ในเส้นทาง มาก่อนนะคะก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะแต่ว่า ช่วงที่ผ่านมาค่ะก็เกิดเหตุการณ์ในชีวิตหลายอย่างแล้วก็ทำให้ได้เริ่ม เข้ามาสนใจ ในเส้นทางการเดินทางภายในนะคะ ก็ได้กัลยาณมิตรรุ่นพี่แล้วก็อะไรแนะนำที่นี่ก็เลยได้มาที่นี่เป็นครั้งแรกค่ะ ก็ อยากจะเริ่มปฏิบัติค่ะแล้วก็แต่เนื่องจากว่า ก็ ไม่ได้มีพื้นฐานมาก่อนแล้วก็ ไม่ทราบว่าเรายืนอยู่ตรงจุด ไหนหมายถึงว่าถ้าเราจะเริ่มเดินก้าวแรกค่ะจะไปซ้ายหรือตรงหรือซ้ายหรือขวาแล้วก็ไม่รู้ว่าข้างในเราพื้นฐานติดอะไรหรือควรระวังอะไรอะค่ะอันนี้หลวงตาพอจะมีคำแนะนำให้ไหมคะ
มันก็เริ่มต้นของเก่ามาดีแล้วล่ะ มาได้เยอะแล้ว เราก็จะต้องพัฒนาต่อยอดแสดงว่ามันมาดีแล้ว มา มาได้เยอะแล้วสมควร นี่ก็เหลือแต่ว่า มาต่อยอดให้มัน จบไปมันประตุกไป จะมาต่อยอดต้องเห็นตัวเอง มันอย่าเอาตัวเองไปเห็นนู่นเห็นนี่รู้นั่นรู้นี่ต้องรู้ตัวเองไปวางตัวเอง ไม่ทราบจะเข้าใจไหมตรงนี้ มีเหมือนกับมันสร้างจิตเนี่ยมันเป็นอวิชชาสร้างเป็นตัวตนที่จริงมันไม่มี ในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่หลวงตาเล่าเป็นพระหลานไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรปรากฏไม่มีตัวตนมันจะเหมือนอยู่ในแอปที่เขาบันทึกเอาไว้อะมันไม่ตายเพราะว่าไอ้เครื่องโทรศัพท์ของหนูมันมีแอปอยู่มันมีตัวบันทึก มันก็เลยถูกตรวจสอบได้ว่าในตัวหนูเนี่ยจริงๆแม้แต่ขันธ์ห้าหนูจะตายเป็นเครื่องโทรศัพท์ไอ้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันเหมือนเครื่องโทรศัพท์มือถือทั้งเครื่อง แต่ไอ้ที่ถูกบันทึกไว้เนี่ย นั่นมันคือเหมือนแอปที่บันทึกการเล่น ไอ้โทรศัพท์มือถือเนี่ยเครื่องมันคล้ายๆกับเป็นร่างกาย body เป็นร่างกายตัวเครื่องโทรศัพท์มือถือทุกอย่างที่เล่นๆที่เข้าไปดูอ่ะ มันมีดูอะไรที่ถูกบันทึกได้ แล้วอะไรไม่รู้ที่ไปเล่นๆกันเนี่ยที่ไปดูกันเนี่ยมันก็จะถูก ไอ้พวกเนี้ย ไอ้ที่หนูเล่นอยู่เนี่ยที่เข้าไปดูได้ไอ้เครื่องโทรศัพท์นี่ตัวเครื่องเนี่ยมันก็เหมือนกับร่างกายเปรียบเหมือนร่างกาย body ไอ้ที่เข้าไปดูไปเล่นทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนกับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่มันเกิดขึ้นเล่นแล้วก็เปลี่ยนไปดับไปแล้วไปเปลี่ยนไปเล่นอันนู้นเล่นอันเนี้ย แต่มันมีแอปบันทึกของการเล่นทั้งหมด อันนี้คืออวิชชา คือจิตอวิชชาที่ถูกบันทึกไว้ ซึ่งพระอรหันต์ทั้งหลายไม่มีจิตอวิชชาไม่มีแอปที่ถูกบันทึกมีแต่เครื่องโทรศัพท์มือถือที่เป็นร่างกาย แล้วก็มีไอ้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเปรียบเหมือน ไอ้พวกทั้งหมดเนี่ยที่เขาไปเล่นๆนั้นเนี่ยได้เข้าไปดูไปเล่นเนี่ยได้ทั้งหมดเนี่ย แต่ พระอรหันต์ไม่มีแอปบันทึก แต่คนที่ยังมีจิตอวิชชามันจะมีบันทึกเอาไว้เล่นอะไรมันจะบันทึกหมดไปดูอะไรมันจะบันทึกไว้หมดไอ้บันทึกอันเนี้ย ผู้ที่เขามีหน้าที่ของที่จะต้องพิพากษาให้เป็นไปตามกฎแห่งกรรมเขาก็จะเข้าไปดูเรียกว่าพญายมบาลเนี่ยเขาจะเปิดแอปเข้ามาดูแล้วก็เขาก็ประมวลผลโดยความรู้ เรียกว่าจิตเนี่ยเปรียบเหมือน AI เนี่ยเขาจะประมวลผลปั๊บว่าควรคุณจะ ได้รับโทษตามกรรมที่คุณ ทำมาอย่างไรคิดพูดทำมาอย่างไงตอนมีชีวิตอยู่ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเที่ยงธรรม มันจะเที่ยงธรรมมันเหมือนกับมันไม่มีส่วนได้เสียการประมวลผลเหมือนกับประมวลผลตาม AI ว่าคนเนี้ย ที่เก็บบันทึกไว้ในแอปทั้งหมดเนี่ยเพราะแล้วก็ประมวลผลอย่างรวดเร็วปุ๊บออกมารับผลของกรรมอันนี้ ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานประเภทนี้ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกไปเป็นเทวดา ชั้นนี้ชั้นนี้ชั้นนี้ไปเป็นรูปภพรูปภพเป็นมนุษย์อย่างนี้อย่างนี้ แล้วเป็นแต่ละประเภทก็ยังมียากจน ข้นแค้นแสนสาหัสพิกลพิการตาบอดหูหนวกแขนขาขาดแล้วก็เป็นบ้าเป็นใบ้เป็นออทิสติกดาวน์ซินโดรมสมประกอบไม่สมประกอบก็ไม่เหมือนกันอีกมีความร่ำรวยมีข้าทาสบริวาร มีวาสนาก็ต่างกันไปอีก มันถูกบันทึกไว้ในจิตอวิชชาแต่พระอรหันต์ไม่มีพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระเจ้าพระอรหันตสาวกไม่มีแอปไม่มีแอปพวกนี้ มันก็เหมือนกับว่าพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวก พระปัจเจกพระเจ้าเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าโบราณสมัยก่อนเนี่ยเครื่องใหญ่ๆอ่ะ ไม่มีแอปได้แต่โทรเข้าโทรออกโทรเข้าโทรออกไม่มีเครื่องบันทึกพอเครื่องโทรศัพท์พังคือตายร่างกายตาย ขันธ์ห้าตายแตกดับ ไอ้ที่เล่นไว้บันทึกไว้ไม่มีก็คือหายไปหมดเลยเพราะว่าเครื่องพังแล้วก็ไม่มีแอปด้วย ไม่มีที่บันทึกข้อมูลด้วยก็ไปพิพากษาไม่ได้ พิพากษาไม่ได้เพราะว่าแอปบันทึกไม่มี เนี่ย แต่พวกที่มีจิตอวิชชาเนี่ย มันเหมือนมีเครื่องโทรศัพท์สมัยใหม่ที่มีแอปบันทึกเอาไว้ บันทึกข้อมูล เข้าใจไหมเปรียบเทียบของหนูเนี่ยมีแอปบันทึกข้อมูลก็คือ หนูยัง มีตัวหนูเนี่ย ไปยุ่งกับคนนั้นยุ่งกับคนนี้ยุ่งกับคนนู้นยุ่งกับคนนี้ไอ้ นี่ทำไมอย่างนี้ทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้ทำไมจะต้องอย่างนี้ทำไมต้องอย่างนี้ทำไมไม่เป็นอย่างนี้ทำไมไม่เป็นอย่างนั้น เนี่ย ใช่ไหม อันเนี้ยหนูต้องปล่อยวางตัวหนูเห็นว่าตัวหนูเนี่ยมันเป็นสังขารปรุงแต่งแต่หนูกลายไปเป็นตัวหนูซะเองเลยไปเป็นไอ้ตัวหนูที่
จะใช่ค่ะ
จะต้องอย่างนี้จะต้องอย่างนั้นทำไมจะเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้หนูก็จะไปยุ่ง วุ่นวายไปหมด
ก็คือให้ไม่เอาสิ่งที่เราคิดมาเป็นตัวตน
บอไอ้ตัวเรานี่แน่
ตัวเรา
ไอ้ตัวเราที่ไปยุ่งที่มันวุ่นวายเนี่ยมันเพราะตัวเราเนี่ยตัวเราเนี่ยต้องปล่อยวางตัวเราไป ให้เห็นว่ามันเป็นแค่สังขารปรุงแต่ง
ค่ะ อืม
และไอ้ตัวนี้มันจะหายไป ไอ้ตัวที่ถูกบันทึกไว้ในแอปเนี่ยมันจะหายไป
อ่า ค่ะ
ไม่ใช่เข้าใจผิดว่าตัวเราจะต้องมายุ่งกับใครต่อไปนี้ฟังแล้วเข้าใจแล้วต่อไปนี้ฉันกลับบ้านฉันจะไม่ยุ่งกับใครทั้งสิ้น
อืม
ไม่ใช่นะเข้าใจผิดคือตัวเรานี่เนี่ย มันจะต้องเป็นตัวที่จะปล่อยวางเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเรามาปล่อยวางตัวเรานะ เดี๋ยวมันก็จะซ้อนๆไปเรื่อยๆคือธรรมชาติไม่มีตัวเราธรรมชาติไม่มีตัวเรา
อืม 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 ให้ปล่อยวางตัวเราเอง
ใช่ใช่ ธรรมชาติปล่อยวางตัวเรา มันไม่ยึดเรา แต่เรายึดตัวเรา ยึดเป็นตัวเราไว้
อืมอืม
เข้าใจบ่
เราไม่เคยเห็นตัวเรา <laughs> เราก็เลย
เออใช่ เราเลยถูกบันทึกไว้ในแอปเพราะเราไม่เคยเห็นตัวเราไอ้ตัวเราเนี่ยมันคือตัวบันทึกตัวที่ถูกบันทึกเอาไว้ พอมีตัวเราปุ๊บ
มันเหมือนซ้อนอีกทีใช่ไหมคะ
มันก็ไอ้แอปที่บันทึกก็ไม่รู้บันทึกอะไรเพราะมันบันทึกตัวเรา พอมันมีตัวเราปุ๊บมันไม่รู้จะบันทึกอะไร
อืม ค่ะขอบพระคุณค่ะหลวงตา
ก็เหมือนกับว่า ไอ้เครื่องโทรศัพท์สมัยใหม่อ่ะ แต่มันไปตกกับคนแก่ที่เขาก็เล่นไม่เป็นได้ไปก็ไม่ได้ใช้อะไรโทรเข้าโทรออกเขาไม่ไปเล่นโปรแกรมอื่นเลย คนแก่ที่ซื้อไปให้ปู่ย่าตายายแต่ทนเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ซะแล้วมันมีเครื่องบันทึกก็จริงแต่ท่านใช้ไม่เป็นนะ
อืม
เล่นอะไรไม่เป็นสักอย่างนอกจากโทรเข้าโทรออกแล้วโทรออกถ้าเขาค่อยโทรได้แต่รับอย่างเดียวโหลโหลแล้วก็พูดไม่ค่อยเป็น <laughs> แล้วก็วางอย่างเงี้ยท่านก็ไม่เคยเล่นอะไรมันก็เลยไม่มีอะไรบันทึกเลย
อืม
เหมือนกับอย่างเนี้ยก็กลายเป็นเหมือนกับพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านเล่นไม่เป็นเล่นในพวกเนี้ยท่านเล่นไม่เป็นหมดไงมันก็เลยแต่มีแต่โทรเข้าโทรออกอย่างเดียวแล้วพอท่านตายหายเลย <laughs> ไม่มีอะไรบันทึกไว้เลยเพราะท่านไม่เคยเล่น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นไอ้คนที่เล่นเนี่ยพอมันปราศจากตัวตนของคนเล่นเนี่ย มันก็เลย ไม่มีอะไรที่บันทึกได้
ค่ะ
เข้าใจ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะหลวงตา
มาทีหนึ่งไม่มีแล้วนะตอนนี้ไอ้แอปที่บันทึกไว้ถูกเขาเปิดดูไม่ได้ ต้องให้ ไอ้ที่บันทึกข้อมูลต้องไม่เขาเปิดดูแล้วไม่เจออะไรเลย ไอ้ตัวที่มัน มันหายไปหมดสิ้นไม่มี มันมีคนหนึ่งนะ ไอ้ตอนนั้นเนี่ยมีเด็กสาวๆ ตอนนั้นเหมารถกันมา3 คันรถตู้มา พอมาถึงเนี่ย ไอ้เด็กสาวๆมีอยู่คนหนึ่งคล้ายๆหนูเนี่ย มาถึงเขาก็ พูดเก่งด้วยเขาก็มาถึงนั่งข้างหน้าเลยบอกว่าไม่ยึดอะไรเลยมันนิพพานแล้วว่างเปล่าหมดเลย มันว่างเปล่าไม่ยึดถืออะไรเลย เราก็ไม่จริงไม่จริงไม่จริง เขาบอกไม่จริงยังไงเขาเนี่ยว่างเปล่าไม่ยึดถืออะไรเลย เราก็บอกว่าไม่จริงไม่จริง ยึดอยู่เขาบอกเขาไม่ยึดอะไรทำไมหลวงตาบอกว่าเขายึด เขาบอกว่าไม่มีอะไรเลยในใจเขาไม่มีอะไรเลยมันว่างเปล่าเขานิพพานแล้วมันว่างเปล่าเราบอกไม่มีในใจไม่เคยว่างจากผัว ไม่เคยว่างจากแฟน เราบอกนะเขาบอกว่าทำไมหลวงตาว่าหนูอย่างเงี้ยบอกว่าในใจหนูไม่เคยว่างจากแฟนเลยไม่ว่า จากบอยเฟรนด์ เขาก็งงทำหน้างง ทำไมหลวงตาว่าหนูว่าหนูไม่ว่าจากแฟนเลย หนูไม่เคยคิดถึงเลย ใจหนูว่างเปล่าตลอดเวลาเป็นนิพพานตลอดเวลา บอกไม่จริงอะ เวลาแฟนเจ้าจะกินอาหารอะไรเนี่ยจะตักอาหารอะไรเจ้าก็คอยไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่ากินคอยตีมือตรงนี้มันไม่มีประโยชน์มันไม่มีคุณค่าทางอาหารกินอย่างนี้ต้องกินอย่างนี้ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ บอกว่าตลอดเวลาที่แฟนเจ้าอยู่กับเจ้านี่นะแฟนเจ้าไม่เคยได้กินอาหารในสิ่งที่ชอบเลย <laughs> แต่ต้องกินอาหารแบบที่เจ้าเป็นคนเลือกเนี่ย เวลาแฟนเจ้าแต่งตัวนี่นะ เวลาแฟนเจ้าหยิบเสื้อตัวนี้มาใส่กางเกงตัวนี้มาใส่เจ้าก็บอกว่าใส่แล้วมันไม่หล่อใส่แล้วมันไม่เท่ ไม่ดีอะไรเงี้ยไม่เข้า อันเนี้ยเจ้าเป็นคนเลือกให้หมดเลย เนี่ย แม้แต่ทรงผมเนี่ย เวลาสามีจะตัดทรงผมเจ้าก็เป็นคนเลือกอีก รองเท้าเจ้าก็เป็นคนเลือกถุงเท้าเจ้าก็คนเลือก เราว่าเน็กไทนะขนาด สามีจะผูกเน็กไทเจ้าเป็นคนเลือกให้ แม้แต่ เราว่ายิ่งกว่านั้นนะร่มที่กางออกไปเนี่ยหน้าฝนเนี่ยเจ้าก็เป็นคนเลือกสี สามีเจ้าเนี่ย ไม่เคยเลือกอะไรเองได้เลยเจ้าต้องเป็นคนเลือกให้หมดเลย เขาตกตะลึงนะ เขาบอกในใจเขาว่างเปล่าตลอดเวลาแต่เราว่าเนี่ยเจ้าไม่เคยว่างเปล่าจากสามีเลยในใจเจ้ามีแต่สามีสามีสามี เขาก็ทำหน้างงๆ แต่ผู้ชายที่มาข้างหลังอะยกมือขึ้นว่าจะถามอะไร เขาบอกว่า ผมเนี่ยครับเป็นสามีเขา เขาบอกว่าที่หลวงตาพูดเนี่ยผมรับรองยืนยันเป็นจริงทุกประการ เห็นไหมความลับเปิดเผย เขาบอกว่าที่แฟนเขาพูดเนี่ยเป็นจริงทุกประการผมรับรอง ผมรับรอง ไหนบอกว่าเจ้านิพพานว่างอะใจว่างเปล่าไม่มีอะไรอยู่ในใจ แต่เจ้าไม่เคยว่าจากผัวเลย เนี่ย เห็นไหม คนเราเนี่ยมันไม่มองตัวเอง แต่เอาตัวเองอะไปมองดูในใจตัวเองให้มันว่างไว้ แต่คนอื่นเขามองดูตัวเองไงว่าเจ้าไม่เคยว่างจากผัวเลย แต่ตัวเองอะกลับไปมองตัวเองไปมองดูใจของตัวเองทำให้มันใจตัวเองว่างไว้แต่ตัวเองอะยุ่งกับคนอื่นตลอดเวลา หลายคนที่มาปฏิบัติเกือบ 100% ก็แบบนี้ยุ่งกับคนนู้นยุ่งกับคนนี้วุ่นวายไปหมดแต่มองดูในใจให้มันว่างไว้แต่ไม่เคยมองดูตัวเองที่ยุ่งกับคนอื่นทั้งตลอด แล้วก็มีคนหนึ่งอ่ะสอนจะไปสอนให้เขาว่านิพพานว่างนิพพานว่าง แล้วก็ พวกในครัวเนี่ย ตอนเช้าก็เจอหลวงตาเขาก็บอกหลวงตาช่วยบอกคนคนนี้ว่าอย่าเข้าครัวหน่อยได้ไหม ขอร้องให้เขาอะไปอยู่เฉยๆไปสอนนิพพานว่างอะไรก็ไปสอนเถอะเดี๋ยวพอถึงเวลาทำอาหารไปให้เอง แต่ไม่ต้องเข้าครัวแล้วบอกทำไมพอเข้าครัวไปแล้วก็วุ่นไปหมดเลยยุ่งไปหมดอะไอ้ดูก็วางไม่ถูกไอ้นี่ก็ไม่สะอาดไอ้ดูก็ไม่ยุดไอ้นี่ก็ทำไมไม่ปิดฝาไอ้ดูก็ใช้แล้วไม่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นโอ้โหในครัวเขาวุ่นหัวปั่นไปหมดเลย แบบวุ่นวายที่สุดเลยแล้วตัวเองอะไปสอนนิพพานว่างแต่ตัวเองก็วุ่นวายมากเลย แล้วก็แย่ที่สุดก็ตอนที่ว่า คนที่ไปสอนนิพพานว่างเป็นอาจารย์เขา เราก็บอกว่าเนี่ย เราก็ทราบว่าเจ้ามีลูกคนเดียวและลูกเป็นอัมพฤกษ์อยู่ตอนเนี้ย ช่วยตัวเองไม่ได้ ส่วนลูกของลูกที่เป็นหลานเจ้าก็ป่วยอยู่ตอนเนี้ย เพราะว่าลูกสาวเคยพามาให้เราช่วยอธิษฐานจิตให้เพราะว่า หลานน่ะก็ป่วยอยู่แต่ตอนนี้เราได้ข่าวว่าลูกเจ้าก็เป็นอัมพฤกษ์และลูกเจ้าก็ไม่เขาไม่มีสามีเขาเลิกกันไปแล้วเขาอยู่กันตาลพังกับหลานเนี่ยแล้วหลานก็ป่วยและลูกก็เป็นอัมพฤกษ์แล้วทำไมเจ้ามาสอนนิพพานว่างไม่กลับไปอยู่กับลูกอะเนี่ยเพราะว่า มีแค่ลูกหลานแค่นั้นเนี่ยตาลำพัง คนเดียวอะแล้วทำไมไม่กลับไปช่วยดูแลให้กำลังใจ ไม่เอาไป ไปที่ไหนก็ทะเลาะกับมันอยู่เรื่อย ก็ เจ้ามาสอนนิพพานว่างแล้วกลับไปทะเลาะกับลูกอยู่นั่นแหละ แล้วมันเป็นยังไงวะไม่สอนนิพพานว่างยังไงวะกลับไปทะเลาะกันอยู่เลยไม่ไป บ่อยกลับไปก็ไม่ไปจะอยู่วัด สอนนิพพานว่างแต่กลับบ้านไปทะเลาะกับลูก แล้วลูกก็ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ต้องการความช่วยเหลือบอกแม่ไม่มา แม่ไม่ยอมมาช่วยเนี่ยแล้วหลานก็ป่วย บอกว่าหลานเจ้าก็ป่วยอยู่เนี่ย เป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วอะไรเนี่ย แล้วก็เจ้าลูกเจ้าก็เป็นอัมพฤกษ์แล้วเจ้าไม่ไปช่วยดูหน่อยเนี่ยไม่ไปอะไรก็ทะเลาะไปเรื่อยเนี่ยแล้วหลายคนก็เป็นแบบนี้นะ มาอยู่ใจว่างเปล่าไม่คิดอะไรหัวกวงโบใจว่างเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยผู้ปฏิบัติธรรมมัน ไม่จริง ไม่จริง